คอหวยแห่ส่องทะเบียนรถบิ๊กตู่ลงพื้นที่ระยอง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ นายกนะคะ ได้ลงพื้นที่จังหวัดระยองนะคะ เป็นครม.สัญจรระยองนะคะ 24 ถึงวันที่ 25 สิงหาคมนี้นะคะ เพื่อร่วมประชุมครม.สัญจรนะคะ โดยภารกิจของนายกรัฐมนตรีภายหลังจากเดินทางมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติอุตภเปาก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน EOC กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ ซึ่งได้มีกลุ่มประชาชนได้รวมตัวกันมาต้อนรับนะคะ แต่สิ่งที่ประชาชนจับจ้องนั้นก็คือ ทะเบียนรถนะคะ ซึ่งนายกไปที่ไหนนะคะ ก็จุดนี้จะได้รับความสนใจจากบรรดาคนที่ชอบลุ้น คนชอบตัวเลขทั้งหลายนะคะ ที่ตรงระยองครั้งนี้ก็เช่นกันนะคะ นายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เดินทางโดยรถตู้นะคะ โตโยต้าอัลพาร์ดนะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะกไก่ลอลิง 9900 ระยองนะคะ เลขเบิ้ลมาอีกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ สงสัยเลขเบิ้ลงวดนี้มาแรงนะคะ เพราะว่าหลายสำนักก็มีเลขเบิ้ลนะคะ ซึ่งปรากฏว่านะคะ เลขงวดนี้เกลี้ยงแผงเลยนะคะ เลขนายก เป็นเลขฮิตฮอตของระยองเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ 9900 นะคะ ทะเบียนรถที่นายกนั่งนะคะ 99 นี่ฮอตอยู่แล้วนะคะ 00 ก็ฮอตนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่ตามเลขมงคลต่างๆอยู่ ก็จะรู้นะคะว่าเลขนี้ฮอตแค่ไหนนะคะ ทะเบียนที่นายกนั่งนะคะโยนทวนอีกทีนะคะ คือ 9900 นะคะ นี่เลยนะคะ 9900 กไก่ลอลิง 9900 ระยองนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ ขอให้ท่านโดนนะคะ ขอให้เลขรถที่นายกท่านนั่งเฮง แล้วก็นำโชคกับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ